เออไปตามหมอมาไง
ครับ
อีตอนที่มันเป็นอ่ะมันตาขวางนะนะใครเข้าไม่ได้เลยนะมันวนอยู่รอบ
ครับ มันจะขวิดคนอย่างเดียวเหรอครับ
เออจะผิดคน ลุงก็ไปรับหมอมา
ครับ
แกชื่ออาจารย์ พอมาเห็นปุ๊บ มันก็เดินฟุดฟุดตามเลยพอลุงเขาตักน้ำมาทำน้ำมนต์เท่านั้นละ
ครับ
ยังไม่ทันจะทำพิธีเลยมันก็วน
ครับ
แกก็วางขันลงกราบกลับบ้านเลย
ตาจางนี่เหรอครับ
เอออาจารย์จางเนี่ยอาจารย์
เอาทำไมอาจารย์จางทำไมต้องกราบเหรอครับทำไมต้องหนีกันฮะ
ไม่รู้แกบอกว่าไม่กล้าจะสู้ครูบาอาจารย์หรอก
โอ้โห
ก็รู้ว่าลุงแถวเข้าไง
โอ้โห
แม้กระทั่งน้องอาหลุยเนี่ยไปรดน้ำอาหลุยก็ไม่เอา
ปู่หลุยก็ไม่เอาเหมือนกันเหรอฮะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ้โห แล้วแก้สถานการณ์กันยังไงฮะตอนนั้น
ก็ต้องปล่อยมันเลยตามเลยงั้นนะจนกระทั่งไปตกน้ำมาแล้วลุงไปเอาขึ้นนะ
ลุงเป็นคนสุดท้ายลุงเป็นคนไป
เออสุดท้ายเลยลุงไปเอาขึ้นนะ
โอ้โห
ไอ้ตอนที่มันเป็น เอาหมอเอาอะไรมาไล่มันไม่ยอมมันนั้นนะ
ครับครับครับ
พุดพุดไล่หมุนเชือกหมุนเป็นเกลียวเลย
ครับครับครับ
หมุนวน
อือหือ
มันก็อัศจรรย์อ่ะ
อัศจรรย์นะลุงนะ
อ่า
ขนาดขนาดเป็นควายของปู่แถวนะยังขนาดนี้นะฮะ มันชื่ออะไรฮะควายตัวนี้
<laughs> ไอ้ทุย
ชื่อไอ้ทุยมีตัวเดียวเหรอครับ
มีสองตัว
ตัว
ไอ้ไอ้เล็กตัวไอ้ทุยตัว
แล้วไอ้เล็ก
ไอ้เล็กเขาขายไปก่อนแล้ว
อ๋อที่แสดงพี่
ก็เหลือไอ้ทุยอยู่ตัวเดียว
อ๋อผู้ชายผู้หญิงฮะตัวตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้
ตัวผู้นะฮะไอ้ทุย
ตั้งอยู่บ้านลุงละน่ะ
ครับ
พอกลับมาเช้า
ครับ
เออคนเขาก็จะมาเชือดควายเนี่ยไอ้ทุยมัน
อือฮึ
เขาเรียกไอ้ทุย
ครับ
มันนอนอยู่หน้าโรงเรียนนู่น ลุงก็บอกรีบวิ่งมาเลยไม่ได้ไม่ได้ไปเชือดไม่ได้มาเพราะว่าลุงเขาสั่งว่าไม่ให้เชือด ก็มาเจอคนเชือดเขาก็ดึงมามีดไปเดินกลับมา มาเอามีดในเรือหน้าวัดเนี่ย
ครับ
พอกลับไปใหม่มันก็หมดลมพอดี
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ควายนี่เป็นควายของปู่แถวป่ะฮะ
เออลุงแถวก็เลี้ยง
จริงเหรอครับ
เออเขาเขาเลี้ยงอยู่พอเขาตายไปแล้วอ่ะ
ครับ
ไอพี่สาวลุงก็จะมาจูงมันเข้าคอกตรงนี้มันเป็นคอกควายเนี่ยที่นั่งคุยอยู่เนี่ย
อ๋อฮะ ครับผม ครับ
พอมาถึงไม่เข้าพองะเงี้ยมันยกขาหน้า
อู้
ขึ้นอย่างนี้เลย
แปลว่าอะไรยกขาหน้าแปลว่าอะไรฮะ
มันไม่รู้มันมันไม่ยอมเข้าคอก
ไม่เข้าคอก
เออแล้วมันก็ข้ามน้ำตรงนี้มันเป็นคูน้ำข้ามไปก็ไปเดินวนเวียนรอบโบสถ์อ่ะ
ครับผม อ่าฮะ
แล้วเสร็จแล้วมันก็ไป ไปตกอยู่ต้นในคูตรงต้นต้านน่ะมุมมุม
ครับ
มุมโรงเรียนน่ะมุมวัดเลยน่ะ
ครับผม ครับผม
ไปดึงขึ้นเป็นสิบสิบคนดึงเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้น
โอ้โห
ลุงกลับมาจากบ้านลุงละเนี่ยพอแม่ลุงบอกมาลุงก็เลยเดินไปดู
ครับ ครับ
ก็ไปจับก็พูดแกดีๆลุงจะตายแล้วก็ไปตายข้างบนอย่าไปตายนี่
โอ
อายเขานะเท่านั้นนะมันก็ดึงขึ้นมาเลย
้ โอ้ สุดยอดจริงมันเรื่องแปลกนะ
อัศจรรย์น่ะ
อัศจรรย์มาก
คนเป็นสิบสิบคนดึงเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้น
โอ้โห
คนงานก็มาทำเขื่อนวัดเนี่ย
ครับ
ไปช่วยกันดึงก็ดึงไม่
แล้วควายตัวนี้มันตายปีไหนฮะลุง
โอ้ยลุงจำไม่ได้ครับแค่
ลุงตายตายเองไหมควายตัวเนี้ย
ตายเอง
อ๋อ
ไม่ได้ปีมั้งจากแกตายอ่ะ
อ๋อท่านเสียปีหนึ่งสามปู่แถวอ่ะ
เออแล้วก็คงจะปีนั่นแหละถัดมาอีกไม่กี่วัน
ถัดมาอีกก็ก็ถัดมาอีกอีกไม่นานใช่ไหมฮะ
เออ
โอ้โหอัศจรรย์จริงๆ
เออ